โอ้ย ฮ้อน ขายของหัวกันแล้วพี่น้อง ขายก๋วยเตี๋ยวขายหยังเบิด เบิดแล้ว จักหน่อยสิเก็บร้าน ข่อยฮ้อนแฮง แดดก็แดดโพดแดดโพ ก็เลยมาหาบักส้มกิน ข่อยน่ะเป็นคนมักกินบักส้ม มักกินบักม่วง แฮงแดดๆ จังซี่เด้อพี่น้อง คันได้บักม่วงจักหน่อยนี่ โอ้ย มันเข้ากันแท้เด้ คนบ่ฮู้ก็พากันไปเว้าพื้นข่อย ฮอดลูกค้า พากันเว้าให้ข่อยว่าข่อยน่ะ ติดเบียร์ ว่าข่อยขี้เมา มันสิไปเมาจั่งใด ข่อยบ่ได้ติดเบียร์ ข่อยบ่ได้มักขี้เมา ข่อยมักกินบักส้มนี่ ว่าแต่แดดๆ มานี่เอาแล้วนี่ หาแนวแก้แล้วเด้ข่อย มักคือข่อยบ่พวกเจ้า อันนี้บักม่วง ส้ม บักม่วงแก้ว อยู่หลังบ้านข่อย แซ่บแซ่บ ดกคัก ข่อยไปต่อยมา ต่อยกินซุมื้อ อ้าย ส้ม ส้มแฮง แต่ข่อยก็มัก ข่อยมักกินส้ม มื้อใดบ่ได้กินนี่ โอ้ย เป็นล้าๆ ลอยๆ เป็นนอนบ่หลับ เป็นหงุดหงิด เป็นหุนหวย เป็นบ่เป็นตาอยู่ คันสิได้เฮ็ดเวียกต้องมีบักส้มบักม่วงกิน คนก็พากันซากันลือว่าข่อยมักแม่ค้าขี้เมา มักกินเหล้า มักกินเบียร์ เขามักกิน ว่าเขามักกินเบียร์ โอ้ เป็นทั่วทีปทั่วแดน บ่มีข้อมูล เอาหยังมาบอก น้ำเบิดตัวนี้ เอ้า บ่ได้เปิดอยู่ แนวเปิดขวดอยู่ไสล่ะ แนวเปิดขวดให้แหน่ แนวเปิดขวดคือไว้ตับคอตลอดว่าผู้ใดถือของข่อยไปวะ